สวัสดีครับมื้อนี้ก็ มาพ้อกันอีกนะครับ พาหาเลาะหาบอนนาด่างนะครับบอนด่างนะครับ ไปเลาะเบิ่งนะครับจะพ้อได้ที่พ้ออันด่างบอนะครับ มีแต่ต้นน้อยนะครับ สวยนะครับสวยครับสิพ้อด่างบ่มื้อนี้พ้อด่างสวยๆบ่นะครับ ต้นน้อย ต้นน้อยมันขึ้นมาก็ด่างอยู่หน่อยนึงนะครับรายการด่างหน่อยนึง เหมือนกันนะครับ สวยงามไปอีกแบบนึงนะครับ ด่างบ่นะครับ ด่างหน่อยนึงนะครับ แล้วบอนซุมนี้นะครับน้ำบ่มีนะครับ น้ำบ่มี ครับกระด้างอยู่นะครับ ต้นน้อย ต้นก็ขึ้นมาใหม่นะครับ ครับผม มีด่างนิดหน่อยผสมแกมมาแน่นะครับ ครับ มีความสวยงามแน่นะครับ เป็นลักษณะสีนะครับใบมัน เป็นด่างการนะครับ ด่างการ ครับด่างหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นด่างออกขนนกนะครับ ออกขนนกออก เขียวเหลืองนะครับ ครับใบนี้ก็ออก ในรายการจังหน่อย เรื่องตาย ต้นน้อยก็หลายครับต้นน้อยเกิดขึ้นหลายนะครับ สีด่างบอนะครับ หลายอยู่นะครับปลาบอนน้อย ครับเป็นบอนหน้านะครับบอนขั้นนะครับบอนซึ่งมีกินบ่ได้นะครับ สีด่างบอนะครับ ด่างนิดหน่อยนะครับ ด่างนิดหน่อยนะครับ ถือว่าด่างอยู่นะครับ ครับ ครับผม คลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ